ที่นี่ยังบ่ได้ค่อยยินพอปานใด คนหลาย อาการเล่าให้ป้าลุงฟังแหน่ เป็นจั่งใด
ດຽວນີ້ນະ ກະຊື່ແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ເຈັບຫຍັງ.
ບໍ່ເຈັບແລ້ວ.
ເຂົາວ່າຖືກ ເຂົາວ່າມີໃຜຖືກມັນກະເຈັບ.
ถ้าเฮาจับน่ะเจ็บ
ตาว่าตาอยากเบ่งเนาะ ตาปวด
หม่องนี้นะ มันสิโตขึ้นหม่องนี้
อันแค่ว่า
บ่ได้คันบ่
บ่
บ่ได้คัน
เส้นอีหยังก็บ่น้องนะพี่น้อง ว่าถ้าเทื่อมันถึกนะ มันสิเส้นฝอยบ่ เส้นหยัง
เส้นฝอยบ่ มันนอขึ้นบ่
เจ้าอยากให้เพิ่นมาผูกข้อต่อแขนให้อยู่บ่
ຢາກໃຫ້ຜູກຢູ່.
ຢາກໃຫ້ຜູກຢູ່ ถ้าผูกก็ต้องโทรบอกเพิ่นได้เนาะ
เอาก็โทรบอกหั้นแหล้วว่านัดวันเสาร์เด้อ
คนหนึ่งเฮาบ่มีเบอร์มีหยังได้จ้ะ
ใช่ครับ เวลาเท่าไหร่แล้ว ฮะ
5 นาที
อีก 5 นาที อีก 5 นาทีนี่
เลิกเรียน
เลิกเฮียนเนาะ หรือว่า 4 โมงบ่
4 โมง
โอ้ เอา 4 โมงก็ตะเว็นยังแย่ตาอยู่นี่เนาะ ใกล้ได้นี่ ใกล้สิเข้าฤดูกาลหน้าหนาว เดือน 12 เดือน 11 เดือน 12 ลมต้าวแล้วจักหน่อยนี่เนาะ ข้าวก็เริ่มก้มเริ่มงอย จักหน่อยก็เกี่ยวแหละ แต่ว่าข้าวบ่ค่อยงามปานใดปีนี้พี่น้อง ข้าวหล้าลอยแน่ เอาเนาะ ถือว่าเปิดภาพเปิดมานี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางเนาะ สิไปฮับทั้งสองสาว ทั้งพี่เปลว โอ้ เอา เฮียนกำลังเลิก ออกมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่บ้านแล้วก็มาฮับทั้งสองสาวนี่แหละเนาะ แล้วก็เบิ่งนำกันอีกเนาะ เพราะว่าพี่น้อง FC ก็กำลังส่งกำลังใจให้ทั้งหลานสาวเนาะ ทั้งพี่เปลวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ว่าอาการนี่ก็อยากตาบวมช้ำแหน่จักหน่อย เบิ่งนำกันอีกเนาะ โอ้ มีหยัง รถเราเป็นหยังมาจอดในนี่
เบรกแตก
เบรกแตกบ่ โอ้ยเนาะ
มันแตกเนาะ
เออ ยางเนาะ
มันเบรกแตก
เออ
กำลังออกมา มันเยอะ
กำลังเนาะ
ขับซาเล้งเอาบัดนี้
ໃຊ່ນະ ຊິໄປແນວໃດບາດນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ ຢ່າມາຈອດຕັນຂ້ອຍເຈີເລີແບບນີ້ ມັນຂ້ອຍເຂົ້າລ້ຽວຂວາບໍ່ໄດ້ໄດ໋ນີ້.
เราก็จะเข้าไปหาลูกเราจะเข้าบ่ได้วะ
ມາ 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 ໄປອີດອກ ທາງຫຼັງອັນລົດເຂົາເຈົ້າເສຍ <laughs> ກໍເລີຍຕິດແດ່. ໂອ້ ຮຽນກຳລັງເລີກກັນ. ໂອ້ຍເນາະ ເອົ້າ ລົດຊາເລັງບັດນອກເບາະນະ ສາດແລ້ວ
ລົດເປັນຫຍັງ?
ຢູ່ແລ້ວບາດນີ້ ເກຍບໍ່ຕິດອີກບາດນີ້.
ມັນອວຍບໍ່ໄດ້ຕິ ມັນອັນນີ້ ຊິຍາວໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຄາລົດບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ລູກນ້ອຍຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດກະຈົກເບິ່ງຢູ່.
ເປີດແລ້ວ ຄວັນຈັບ ຄວັນຈັບ.
ລົດລາວຕາຍເດ້ ລູກນ້ອຍຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ເຂົ້າເບິ່ງໃກ້ໆເບິ່ງ ລົດລາວເສຍ. ຈັບມຸມພາບບໍ່ໄດ້ ມັນຍັງເບີເດ້. ຜູ້ເນາະ ຜູ້ອອກ ຜູ້ເຂົ້າ ຜູ້ໄປ ຜູ້ມາ ບາດນີ້ ເອົ້າ ເຮັດ <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຜູ້ທາງຫຼັງກໍ 12 ລໍ້
ຕິດແລ້ວ
ຕິດແລ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ ຈຳເປັນແລ້ວ. ຢ່າເດ້ ຢ່າຊົນຕູດຂ້ອຍໄດ໋ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກສີດຢາ. ເອົາ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄ່ອຍມາຄ່ອຍໄປ. 3 ຫຼືວ່າ 4 ໂມງແລງນີ້ ຢູ່ໃນຊ່ວງກຳລັງລົດກຳລັງຕິດ ລົດຕິດຫຼາຍ ກຳລັງເລີກຮ່ຳເລີກຮຽນ. ໃສ ເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່? ໃຫ້ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າໄປກ່ອນດີກວ່າເຮີ້ຍ ມັນຍັງຕິດນີ້ເນາະ ວ່າກໍຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ເອົາ ເບິ່ງດູລູກເດີ ຢ່າຍ່າງມາລົດໃດ.
ທາງນີ້ກວ້າງຢູ່ທາງນີ້ນະ ເຫັນທາງນີ້ກໍໄດ້.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ຢ້ານເດັກນ້ອຍແລ່ນຕັດໜ້າລົດ. <laughs> ໂອ້
ເກັບລູກບອນ
ຊາດນີ້ກໍເນາະ. ພໍລາວມາຮັບລູກລາວບັດຄືບໍ່ ຍັງຄືເກົ່າຢູ່.
ໄປ
ເອົາ ໃສ່ ເຮັດ ฮะ ไปลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนก็ได้ไป เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราลงไปเบิ่ง ทางน้องๆเพิ่นลาครู
เอากระเป๋าออก
ใช้ผู้หนึ่งอยู่ใช้ล่ะ เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาฮอดจอดถึงเรียบร้อยได้ หมู่เนาะ กำลังเลิกอันนี้เนาะ โอ้ยม่วนเด้เนาะ เรื่องยังสิไปแล้วสิไปแล้ว ไปแล้ว ฮะ
ตาเขาต้อ
ฮะ
ตาเขาต้อ
ตาต้อเบื้องต้อยเห็นบ่
แข็งบ่
ยังแข็งบ่ลูก
แข็งอยู่
ตาแข็ง ไทยเบิ่ง เจ็บอยู่บ่ครับ เจ็บบ่
เจ็บมันก็บายบ่เจ็บมันก็บ่
คันว่าบายนี่แม่นก็เจ็บอยู่หน่อยนึง คันบ่บายนี่บ่เจ็บ ตาต้อมองเห็นอยู่บ่
เห็น
บ่นึกว่ามองบ่เห็นนะ ยังเจ็บอยู่บ่แต่ปกติเจ้ายืนที่เจ็บอยู่บ่ บ่ได้เจ็บบ่
บ่ได้เจ็บ
แต่ว่ายังเครื่องอยู่เนาะ ยังเครื่องอยู่ ไปสะเฮาเดี๋ยวไป อันน่ะปั๊มน้ำมันก่อนก็ได้พี่น้องไปล้างหน้าล้างตาก่อน ไปขึ้นรถลูก เป็นจั่งใดเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
ฮะ เมื่อยบ่
ออกกำลังกาย
ไปโรงเรียนเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
ออกกำลังกายบ่ได้เต้นเพลง
ฮะ
บ่ได้เต้นเพลงแต่ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเฮ็ดแบบใดออกกำลังกาย เฮ็ดแบบใด แสดงเย่นี่
แล้วก็
บ่แม่นนี่นะ
ท่าจีน
เฮ็ดแบบใด
ทำเหมือนท่า
ฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8
อีเวลเด้
เหมือนท่าอีเวลเต้นกินเนี่ย
แบบใดเฮ็ดเบิ่ง
ลงมาเต้นอยู่ดุ่มพุ่นนะว่า
ลองเบิ่งเนาะ ไปป้าพอดีแล้วลงไปช่วยหน้าช่วยตาก่อนไป
7 8
ลงไปพุ่นละมีลานอยู่อันนี้อยู่เนาะรถก็บ่ค่อยมีดีแล้ว ไหนมา พี่มายืนอยู่พี่มาเต้นอยู่นี่ ใช้มานี่ก่อนเลย ของหน้าก่อนบ่ เนาะเอา <coughs> คนบ่ค่อยได้เนาะแม่เนาะ ตอนเช้านี่ก็ได้อยู่บ่
ตอนเช้าหลายได้ตอนเช้า
ตอนเช้านี่หลายอยู่เนาะ
แม่ตอนเช้าหลาย
ตอนเต็มไปเลยแต่เก่าเนาะ
มีแล้ว
ตอนแรกบ่ค่อยมี
โดย
เนาะ ผ่านไปผ่านมาเรื่อยอยู่เด้อแต่เฮาบ่ได้มีโอกาสถามมันแม่เฮ็ดอยู่นี่แต่หึงนะบ่นี่นะ
โดน
ได้จักปีแล้วจ้อน
เฮ็ดแต่ปั๊มเปิด
เฮ็ดแต่ปั๊มเปิด
แม่น
อ๋อจักปีแล้วนี่ผ่านมานี่
ประมาณ8-9 ปีแล้วบ่
8-9 ปี
2000 แต่ว่า2017เหรอ
แต่2017 2017ก็ประมาณ7 7 8 17 8 19 20 21 2 3 4 25 9 ปีเนาะ
แม่
9 ปีปตทนี่ได้แต่ก็อยู่จนฮอดชั่วโมงนี้เลย
แม่
อ๋อทนนี่เหรอนี่เนาะ
แต่ว่าฉันบ่มีเวียกมีงาน
ว่าแล้วบ้านเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยากเนาะแม่เนาะ
แม่น
จักสิไปเฮ็ดเวียกหยัง เจ้าเป็นคนบ้านใดน่ะ
เอ้ยอยู่คุ้มหานะแถวโรงหมอเมือง
อยู่ โรงหมอเมืองนี่ออกไปนี่บ่
แม่น
อยู่กลุ่มห้านี่เนาะ โอ้ยเนาะอันเฮ็ดคนเดียวบ่แม่บ้านนี่
อ๋อสองคนน่ะเขาออกเลยเลยมาใหม่ตลอดนะ
อ๋อแต่ว่าแม่นี่อยู่เฮิงกูโม
แม่น ไปโดนกว่าหมู่
โอ้เนาะ เข้างาน8 โมงบ่แม่
แม่นทำงาน8 โมงเมื่อ 5 โมง
เลิก 5 โมงแลง
โดย
จังน้อยนี่ได้นี่เนาะ
ก็น่าจะเมื่อแล้วตอน
เลยจังน้อยก็กลับแล้วเนาะ โอ
หลานน้อย้สองคน
มาบัดนี้ใช้ไหนครูสอนเต้นได้นะมา
เขาเรียน
เอาเรียงแถวงามๆ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ใช้ <laughs> หนึ่งเอาเลยขอนับก่อนอย่าเพิ่งเฮ็ดพร้อมกันเด้อ หนึ่งสองแต่ง <laughs>
โอ้ยงามเลย งามเลย
อันนี้ถ้าเฮียนประจำโรงเรียน
ได้
ใช้มีท่าเต้นท่าเดียวนี่บ่
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เอาดู <laughs> ล่มแล้วบาดนี่
เก่งค่ะบ่
<laughs> เก่งกาตัว
เก่งค่ะพูดที่หลังเยอะ
เก่งเป้าแตก <laughs>
เขาโรงเรียนอะไร
เอาพ่อ
อยู่โรงเรียนจีนนี่ไหม โรงเรียนจุงติ๊ก เลย
เอาเบิ่งนะ
ใช่ โอ้
<laughs>
<laughs> มาพอแล้วเดี๋ยวจีเจ็บ <laughs> อยู่ทางแวสามแยกหมองตลาดเก่า <laughs> ใช้ห้องเพลงได้บ่นี่ ห้องเพลงได้อยู่บ่นี่
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืม
ลืมได้ เอ้เนาะ
ว่า
ฮะ กินเจ้ากินแล้วบ่เข้านะ บ่ กินแล้วเข้านะ ฮะมาพี่ก่อนมาถามกัน เนาะ กินเรียบร้อยแล้ว
กินเรียบร้อย
<laughs> แตกต่างกันพี่น้องคุณนั่นสิเป็นคนมึนนิดนึงอันนี้เงียบๆอันนี้นิ่งๆแตกต่างกันหลาย <laughs> สองคนแม่ เด็กผู้หญิง
เดี๋ยว
9 ปีเลยยืนเพียง แค่
พ่อเดี๋ยว
9 ปี
พ่อไงตัว
<laughs> เอา โอ้ยมาเอาไปซ้ำบ่เอาลูก เดี๋ยวมาได้นี่เพิ่นมาได้เพิ่นให้ได้นี่ เพิ่นให้ได้ เอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนบัดนี้สิไปทางใดบัดนี้เข้าบ้านได้บ่เฮา
บ่
ไปใช้ซะ
ไปเที่ยว
เที่ยวใช้นะ
ขี่รถเด่นก่อน
ฮะ
ขี่รถดินแล้วไปเป็นเที่ยว
ขี่รถเล่น มีบ่น้ำมัน น้ำมันบ่มี
น้ำมัน
น้ำมันในรถบ่มีเบิดแล้ว
เติมน้ำมัน
ฮะ
เติมน้ำมัน
เติมใช่ล่ะ
มานี่มานี่มานี่ดูมานี่รถนี่
ฮะ
มานั่งน้ำพ่อ
พี่มานั่งพี่ก่อน
ติดมานี่ก่อนน่ะ
เบิ่ง เติมอยู่ใช้บ่มีตังค์เติมสิเฮ็ดเติมได้บ่
เอาท
เฮ้ย <laughs> เอาบ่จะบีไปเติมใช้นี่บ่มีอ๋อยังบ่ล้างคออยู่ เอา
บางทีพอ
ขี้ไข่เต็มคอเลย
เป็นอย่างนี้นะข้างหลังนี่ค่ะ ข้างหลังนี่เป็นอย่าง
นี่ พืช น้ำบ่อาบ
เอางอกขึ้นอยู่ค่ะ
เออ
ข้างล่าง
เอาไม้มาพี่ก็เดี๋ยวไม้พอหล่นตก
ฮ่าฮ่าเลย
เอาละเนาะ เห็นกับลูกๆก่อนพี่น้องเนาะนานๆที เอ้ย
นั่งพี่มานั่ง
เอาสิไปใส่ต่อเดี๋ยวนี้เมื่อได้นี่ถามได้นี่
ไปเมื่อได้ปะ
ฮะ
ต่อบ้านได้นี่
บ่
ไปใช้ซะ
ซื้อของ
ซื้อของใช้นะว่าชื่อหยังอะนะ
ไปดินเออาเต็ก
เต็กปิด
พิซซ่า
แคสเซิลแล้ว
เพิ่นหากระซ่า พิซซ่า
พิซซ่าแต่ข่อยเกิดมาข่อยยังบ่ฮู้พิซซ่ายังจิว่า
พิซซ่า
นี่เว้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ แบบไรพิซซ่านะ
เป็นห้องวงกลมแล้วก็มันสิมีส่วนแบ่งเป็น
แล้วก็อัน แล้วก็ชิมีเซเว่นอยู่ข้างๆแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ก็ฮอดเลย
อย่าฮื้ออย่าฮื้อเสื้อ เสื้ออันนี้ตัวเก่าแต่ปีที่แล้วบ่นี่นะ อ่ะบ่มีตัวใหม่ให้บ่
เทื่อ
มันต้องมีอย่างหน่อยสองชุดเนาะมันยังบ่เปื้อน
เทื่อมีแต่ตัวเก่า
มันเปื้อนแล้วนี่
ไปได้เฮียนยังมื้อนี่ลูก
หืม
มาเบล
เฮีย
เบล ห้องได้เฮียนยังมื้อนี่
ของเฮียน
เฮียนยังมื้อนี่
เฮียนยังมื้อนี่
เลข
เลขหยัง
เลขลบ
บวกแบบแรก
บวกแบบอันบ่ต้องสอนค่ะ เอาแบบอันแล้วซื้อสอนน่ะเคยคอยเป็น
มาโรงเรียนปีปลายยังเขียนชื่อก็ยังบ่เป็นอยู่โอ้เจ้า นี่เลยนี่ ตั้งใจนี่กว่า
ปึ้มเขาเหลือ3แผ่นแหละ
แล้ว
ซื้ออยู่บ้านค่ะ
เนาะ
เนาะ ไปใช้เช้า กลับบ้านเนาะ
บ่
บ้านกลับซอง ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
No no no.
มื้อนี้วันพฤหัสมื้อวันศุกร์เรียนอีกมื้อ วันเสาร์เนาะ ว่ากัน
โทรศัพท์แม่เห็นยังโทรศัพท์แม่ล่ะลูก
ไม่ค่ะ
มาเบิ่งกันยัง
บ่วน
บ่ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ไปมาต่อกันทาง ผู้เป็นแม่บาดนี่เป็นจั่งใดเนาะ
สบายดี
เออเอา
แม่ผู้เป็นแม่สิเมื่อหรือสิไปต่อสิบ่
นั่นแล้วยังว่า
อยากจอ
ฮะ
เวล มานี่แม่สิถามนี่ สิไปต่อหรือเมื่อ ຄັນເຈົ້າບໍ່ມາຫາແມ່ກໍຄືແມ່ພາເມືອ ມານີ້
ມັນຊິຖ່າຍຕິກຕັອກ.
ຮະ?
ໃຜຊິເບິ່ງເຈົ້ານະລູກ ມາພີ້. <laughs> ສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນບໍ່ມາ ເມືອ
ບໍ່ມາບໍ່?
ເມືອເຮືອນ.
ໄປຊະເມືອ ໄປ ລຸກ
ໄປເຮືອນ.
ໃຫ້ລາວຢູ່ຜູ້ດຽວຫັ້ນລະ.
ບໍ່ເມືອ.
ໂອ້
ຊິໄປໃສລູກຫັ້ນນະ?
ຢາກໄປຂີ່
ເພາະວ່ານ້ຳມັນລົດກໍມີຢູ່ສອງສາມຂີດໜຶ່ງ.
ຢາກໄປຂີ່ຫຼິ້ນກ່ອນ.
ຢາກໄປຂີ່ ຢາກໄປຫຍັງອະ?
ຂີ່ຫຼິ້ນກ່ອນ ຢາກກິນເຂົ້າກໍໄດ້.
ຂີ່ລົດດິນ ຢາກຂີ່ລົດດິນນະພໍ່.
ພາຂີ່ລົດໃຫຍ່ລົດດິນຊື່ໆກໍພໍໃຈນະເນາະ.
ອັນແມ່ຂີ່ລົດຈັກຂີ່ບັກເດ້ງດຶງເດ້ງດຶງເມືອແຕ່ລະມື້ຍັງບໍ່ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ເນາະ ພາຂີ່ເດ້ງດຶງຕອນເຊົ້າຕອນແລງ ຕອນເຊົ້າຕອນແລງຍັງບໍ່ພໍໃຈຢູ່. ເຫັນບໍ່ ຕັບຊິຫຼົ່ນເດ້.
ເອົາ ດຽວ ອັນເອົາໄມ້ໃສ່ຢູ່ຫາ ຖາມ ເວົ້າຈາກປາກຢູ່ຫາ ເປັນຈັ່ງໃດອາການ? ທີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຍິນພໍປານໃດ ຄົນຫຼາຍ ອາການເລົ່າໃຫ້ປ້າລຸງຟັງແດ່ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ດຽວນີ້ນະ ກະຊື່ແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ເຈັບຫຍັງ.
ເຈັບແລ້ວ.
ເຂົາວ່າຖືກ ເຂົາວ່າມີໃຜຖືກມັນກະເຈັບ.
ຖ້າເຮົາຈັບນະເຈັບ. ໄອ້ເມື່ອຄືນນີ້ກິນຢາພາລາໄປ ນອນຫຼັບປຸ້ຍເລີຍ. ເພິ່ນປວດເດ້ ກໍເລີຍຢາພາລາໃຫ້ກິນ. ເບິ່ງມັນນະຄືຊິບໍ່ແຮງ ແຕ່ວ່າມັນເຈັບຢູ່ໃນພຸ້ນ ມັນກໍເລີຍຢາກປວດ.
ຕາຈົນຕໍ້ເລີຍ.
ຕາຈົນຕໍ້ເລີຍບໍ່ລູກ? ເບິ່ງ
ຕາວ່າຕາຢາກເບັງເນາະ ຕາປວດ.
ໝ່ອງນີ້ນະ ມັນຊິໂຕຂຶ້ນໝ່ອງນີ້.
ອັນແຄ່ວ່າ
ບໍ່ໄດ້ຄັນບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ຄັນ.
ເສັ້ນອີ່ຫຍັງກໍເພິ່ນຮ້ອງນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຖ້າເທື່ອມັນຖືກນະ ມັນຊິເສັ້ນຝອຍບໍ່? ເສັ້ນ
ເສັ້ນຝອຍບໍ່? ມັນນໍຂຶ້ນບໍ່?
ມັນນໍແລ້ວມັນຊິ ບາງເທື່ອນີ້ມັນຊ້ຳແລ້ວຍັງມັນເສັ້ນຝອຍຕອນມັນຂາດ. ກໍພີ່ນ້ອງວ່າຢາກໃຫ້ພາໄປຫາໝໍຫາກ ແນວໃດສະອາການ ເປັນແຕ່ໄປບໍ່?
ເຈັບບໍ່?
ມັນກໍເຈັບແຫຼະເນາະ ໄປ
ນັ້ນນະ ມັນຈະຕໍ່ໝ່ອງນີ້ນະ.
ຍັງແຄ່ວ່າຍັງຕໍ່ອັນບວມຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຂ້າງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ຄ້າຍໆຄືຄົນຕາຕໍ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຂ້າງນີ້ຂ້າງແຮງ. ດີເດ້ຕາບໍ່ແຕກ. ຈັກຈັ່ງໃດບໍ່ນີ້. <laughs> ຄຳວ່າຄົນຖືກແບບນີ້ລະ ຄົນຖືກຕີແບບຊີ້ນະ ມັນເຈັບຊີ້ນະ ມັນຕ້ອງແບບໃຫ້ພາຍຜູ້ນັ້ນມາຜູກແຂນບໍ່ ຈຶ່ງຊິເຊົາຊີ້ບໍ່?
ມັນຕາມຮີດຕາມຄອງຕາມປະເພນີບ້ານເຮົາ ຫຼືວ່າຢູ່ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ໃສກໍແລ້ວແຕ່ ຖ້າວ່າຍຶດຖືມາກໍເພື່ອຢາກໃຫ້ເປັນສິລິມົງຄົນ ຫຼືວ່າເພື່ອຢາກໃຫ້ຜົນດີຕໍ່ສຳລັບຜູ້ທີ່ຖືກກະທຳນະ ແມ່ນກໍມີແຕ່ວ່າຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ ແລ້ວກໍໃຫ້ທາງຍາດຜູ້ທີ່ວ່າກະທຳນະກໍມາຂໍໂທດຂໍຂະມາ ແລ້ວກໍຊັ້ນແຫຼະ ພໍແບບວ່າໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ຂວັນຍໍ ຄ້າຍໆວ່າເຮົາຖືກກະທຳມາແລ້ວ ມັນຂວັນອ່ອນເດ້ເພິ່ນຮ້ອງນະ.
ประมาณนี้แหละ
เฮ็ดจั่งใดซะ
ที่แม่เราเห็นอยู่
เจ้าอยากให้เพิ่นมาผูกคอต่อแขนให้อยู่บ่
อยากให้ผูกอยู่
อยากให้ผูกอยู่ ถ้าผูกก็ต้องโทรบอกเพิ่นแหล้วเนาะ
เอาก็โทรบอกหั้นแหล้วว่านัดวันเสาร์เด้อ
อีกเอา คนหนึ่งเราบ่มีเบอร์มีหยังเดะซะ
บ่มีก็แจ้งให้
ขณะเพิ่นอยู่นาหลงนาหยังเดะซะเราไปบ่ได้เดะซะ
บ่ก็จังว่ากันก็เอาผู้ที่ต้อยนี่ก็ได้นะ
ผู้ที่ต่อยนั่นแหละปัญหาผู้ที่ต่อยนั่นแหละ
เอาก็แจ้งบอกมื้อนี้เนี่ยมื้อนี้แหละมื้อวันเสาร์ให้เพิ่นมา
เออเขาเจ้าก็เมือก็บอกเพิ่นคือว่าหั้นแหละ
มีบ่ซะเบอร์โทรเรา
ข้อยบ่มี
เออ
มีแต่เบอร์มีแต่เพจอันนี้แหละน้าสาวของจันหอมนี่แหละ
ก็ผู้นั้นก็ได้เขาเจ้าประสานต่อกันนะ
อืม
แต่ว่าทางอันน้องจันหอมคันว่าแล้วนั่นแล้วก็ต้องมานำกันแล้วก็เป็นคน
มาคือกัน
เฮ็ดผิดคือกัน2-3คนพู้น
สามคน
เออ แล้วก็ให้ทางน้องจันหอมน่ะโทรบอกให้เราบอกว่าวันเสาร์นัด ก็แค่นั้นแหละ แต่ว่าเขาเจ้าบ่มา ก็แล้วแต่คันว่าคิดเห็นจังซั่นนี่ดอก
มาผูกแขนให้ซื่อเนาะเราก็บ่ได้ว่าหยังมาผูกแขนให้ซื่อบ่ได้เนาะ
ก็บ่ได้ว่าเอาเงินผูกคอผูกแขนเอาแต่ผ้ายก็ได้แต่ว่าอยากให้
เออ
โอเค
แค่ อันนี้แหละเรา
อันนี้ยาผูกให้
เราก็อยากบอกว่า
แต่ว่าเนาะ เบิ่งภายนอกคือว่าสิบ่เจ็บแรงแต่ว่านี่ตามันต่อขึ้นมายังบ่นี่น่ะ กับอันนี้แหละนี่มื้อนั้นแม่บ่เห็นมื้อน่ะ คิดว่าจนเลือดนิ่มอะเนาะถ้าเห็นแผลมันแห้งจังวะนี่
ตอนเอาน้ำแข็งคุบเห็นเลือดออก
คึกคักแล้วบ่ลูกคึกคักนะ ฮะเริ่มคึกคัก
เอาโอเคอยู่บ่คันว่านั่นก็บ่ได้พาบ่ได้ว่าพาไปหาหมอได้
บ่แบบจิตใจนะได้ลูกจิตใจน่ะ
เริ่ม
หมอถามตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวนี้น่ะถามเรื่องตาเราก่อนนี่
ฮะ เราถามทั้งตาทั้งจิตใจเลยเนาะ
ยายตักหู
โอเคอยู่บ่
เคอยู่
ก็มีแต่อย่างเดียวซะเนาะมีแต่ว่า
ตาต้อ
เสียงแหบแล้ว
เสียงแหบนำเลย กินขนมหลายบ่ลูก
<laughs>
<chuckles>
บ่เกี่ยวนี่เจ้ากินขนมหลายนี่เรื่องเสียงแหบนี่ มันบ่ได้เกิดจากธรรมชาติหรอกอันนี้นะ <laughs> เอ้ยเนาะ เอ้าก็สรุปก็สิ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเฮาก็บ่อยาก เอาเรื่องเอาราวเนาะมีแต่ว่า
มื้อนี้วันพฤหัสบ่
อยากให้แม่นก็นัดเพิ่นไว้พอดีตอนเช้า 7-8 โมงเช้าก็มา มีแต่ว่าเอานี่แหละอยากให้มาผูกให้แขนให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยเพื่อเราก็อยากให้ผูกเพื่อ ขวัญอ่อนเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ของประเพณีบ้านเฮาคือ
ฝันอยู่บ่ตั้งแต่ตึกตีมานี่ ฝันดีบ่
บ่ ฝันบ่ดีเลย
ฝันบ่ดีเลยฝันแนวใดลูก
บ่ได้ฝันแหละ
บ่ได้ฝัน
นอนแบบเงียบเลย
เงียบเลยถือว่าขวัญมาแล้วสัญญาผูกให้แล้ว
อืม ไปซะเนาะ ตາມນັ້ນລະ ມີແຕ່ໂທແຈ້ງບອກທາງເພິ່ນນັ້ນ ແລ້ວກໍວ່າອັນນີ້ ເມື່ອຄືນນີ້ເຮົາບໍ່ຊຽງມາຮອດ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນີ້ຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າໂທແຈ້ງບອກເພິ່ນນັດມື້ວັນເສົາມາ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ມາຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງວ່າຈັ່ງຄຸຍນຳກັນອີກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ວ່າບໍ່ຜູກເຈັບໂຊໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ດຽວແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງ ເອົາ ມັນກໍຊິເປັນແບບຄ້າຍໆວ່າ ອີຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ຄົນຖື ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍຢາກໃຫ້ຜູກຫັ້ນນະ. ມັນແລ້ວແຕ່ຄົນ ຫຼາຍ
ເຮົາກໍໄດ້
ຄ້າຍໆຄືຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ເປັນລົດ ເປັນລາງ ເປັນງົວ ເປັນຄວາຍ ງົວນີ້ມັນປ່ວຍໄປຍັງຕ້ອງສີດຢາຊະ ເປັນຫຍັງຄືປ່ອຍ ຄືບໍ່ປ່ອຍໄປເລີຍຊະ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ຄົນເຮົາຖືກກະທຳກໍໃຊ້ຢາ ແລ້ວກໍຕ້ອງຜູກຄໍຕໍ່ແຂນນຳ. ລົດລາງພັງເພເປັນຫຍັງຕ້ອງສ້ອມ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ປ່ອຍໄປເລີຍຊະ. ມັນກໍມີສະພາບຈິດໃຈ ເພື່ອຢາກໃຫ້ມັນງາມ ເພື່ອຢາກໃຫ້ມັນດູດີ ມັນກໍມີຄູ່ກັນຢູ່ບໍ່ເນາະ ອີ່ຫຍັງກໍຄືກັນເບິດຫັ້ນແຫຼະ. ກົກໄມ້ບໍ່ຫົດນ້ຳເປັນຫຍັງມັນຄືຫ່ຽວຊະ ຫົດນ້ຳມັນຄືຊື່ນ ມັນກໍຢູ່ເອົາງ່າຍໆຊະ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ຈະຍຶດມາກັນ. ໄປຊະເນາະ ມີແຕ່ວ່າເດີນທາງເມືອບ້ານເນາະ. <laughs> ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີທາງປ້າລຸງ.
ເປັນຫ່ວງ.
ເອົາ ຂອບໃຈປ້າລຸງນະລູກ.
ປ້າລຸງເດີທີ່ເປັນຫ່ວງນ້ອງເປວ.
ເອົາ ຂໍອັນອວຍພອນໃຫ້ທາງປ້າລຸງນະລູກ.
ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນເດີ.
ໃຫ້ປ້າລຸງຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ.
ໂດຍ ລ່ຳໆລວຍໆເນາະ. ໄປເບວລູກ ກັບເມືອປ້າລູກ ໄປ ບາຍບາຍ.
ຖ່າຍຕິກຕັອກ.
ໄອເດວ <laughs> ເອົາແຫຼະເນາະ ກະຫຼັງຈາກມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ພີ່ນ້ອງໄດ້ພູດໄດ້ຄຸຍຖາມທາງລູກສາວເພີ່ມເຕີມເນາະ. ພີ່ນ້ອງ FC ກະໃນຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ ກະຖາມທາງຈາກທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງພີ່ເປວ ອາການກະຖ້າວ່າແຜນີ້ ຖ້າວ່າບໍ່ບາຍມັນກະບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນຍັງ ຖ້າບາຍແຮງມັນກໍຍັງເຈັບຢູ່ ຍັງເຄືອງຢູ່ຫັ້ນນະເນາະ. ກະຕາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕາມທີ່ເຮົາພູດຄຸຍແຈ້ງໄປ ກະມີແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ທາງຜູ້ທີ່ກະທຳຮ່າງກາຍເນາະ ກະມາຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນຕາມຮີດຄອງປະເພນີບ້ານເຮົາ ແລ້ວກະແມ່ນວ່າຈົບສິ້ນກັນໄປນະພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການຫຍັງມາກມາຍຫຼອກເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າຍົກຕົວຢ່າງ ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກມາ ຫຼືວ່າເພິ່ນບໍ່ຍອມ ຫຼືວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກະສຸກນິໄສແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງວ່າຈັ່ງຄຸຍກັນໃໝ່ແຫຼະບາດນີ້ເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາກໍແຈ້ງໄປຕາມເຫດຕາມຜົນຕາມປັດໄຈ ເອົາຕາມຄວາມທີ່ເໝາະສົມເນາະ.
ไปหั่นละพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เฮาเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิได้เดินทางเมือบ้านบ่ หรือว่าสิไปไสต่อพี่น้องเอ้ย เอ้า บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี